คลิปนี้จะพาไล่น้ำหนักสีโปสเตอร์กันค่ะ การไล่น้ำหนักสีถือว่าเป็นพื้นฐานของการสร้างสรรค์งานศิลปะเลยนะคะ ซึ่งสีที่เราจะฝึกไล่น้ำหนักกันวันนี้นะคะ ก็จะมีอยู่2สี นั่นก็คือสีแดงและสีขาวค่ะ เราจะเริ่มผสมสีจากค่าน้ำหนักที่อ่อนก่อน เพราะฉะนั้นให้นักเรียนบีบสีขาวลงไปในจานสีค่ะ จากนั้นก็ค่อยๆแตะสีแดงเข้าไปทีละนิดนะคะ จากนั้นก็ใช้พู่กันในการผสมสีจนเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มระบายสี เราจะต้องผสมสีให้เรียบร้อยก่อนนะคะ อย่างน้อยเนี่ยควรผสมสีให้ได้ค่าน้ำหนัก อย่างน้อยเลยนะคะ 3 ค่าน้ำหนักอ่อนกลางเข้ม เมื่อเราผสมสีช่องแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ช่องที่2ก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ เพียงแค่ว่าเราจะแตะสีแดงเพิ่มเข้ามาเยอะหน่อยนะคะ เพื่อให้เกิดค่าน้ำหนักที่มันเข้มขึ้นช่องที่3ก็เหมือนกันค่ะ เราจะแตะสีขาวลงมาก่อนนะคะ จากนั้นก็ใช้สีแดงค่อนข้างเยอะหน่อยนะคะ ผสมเข้าไปให้มันเข้มขึ้นกว่าช่องที่2นะคะช่องที่4ก็เหมือนกันค่ะ ผสมให้ได้สีที่มันเข้มขึ้น แล้วก็จะใช้สีแดงแตะลงไปก่อน จากนั้นก็แตะสีขาวเข้ามาผสมนิดๆหน่อยๆนะคะ ในการผสมสีเนี่ยเราจะต้องฝึกสังเกตเอาเองนะคะ ว่าค่าน้ำหนักมันได้หรือยัง ค่าน้ำหนักอ่อนสุดที่เราจะใช้วันนี้ก็คือสีขาวนะคะ เดี๋ยวเราจะบีบสีขาวลงไปก่อน เพราะฉะนั้นค่าน้ำหนักที่เราจะใช้ก็จะมี1สีขาว มันก็จะเพิ่มระดับความเข้มของสีเพิ่มเข้ามานะคะ สีสุดท้ายเข้มสุดก็คือจะใช้เป็นสีแดงไปเลย พู่กันที่เราจะใช้ในการไล่น้ำหนักสีนะคะ เราจะใช้เป็นพู่กันแบนนะคะ อันดับแรกเราจะใช้สีขาวนะคะ เกลี่ยลงไปก่อน เราใช้สีขาวระบายลงไปก่อน ถ้าเรารู้สึกว่าสีมันหนืดนะคะ เราก็แตะน้ำเข้ามาผสมในจานสีนิดนึงนะคะ แล้วก็คนๆให้เข้ากันก่อนที่จะนำมาเกลี่ยเมื่อเราลงสีที่1ลงไปแล้วนะคะ จากนั้นก็ต่อด้วยสีที่2เราจะป้ายลงไปเลยนะคะ ป้ายต่อลงไปเลย เมื่อเราระบายสีที่2เสร็จนะคะ ต่อไปจะทำการเกลี่ยสี เมื่อสีที่1และสีที่2นะคะ ยังเปียกอยู่ เราสามารถใช้พู่กันนะคะ ไม่ต้องล้างน้ำนะคะ ใช้พู่กันเช็ดไปที่กระดาษทิชชู่ แล้วก็สามารถนำมาปัดมาไล่น้ำหนักให้ ระหว่าง2เฉดสีนี้ให้มันกลืนกันได้เลยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องจุ่มน้ำไม่ต้องล้างพู่กันแต่อย่างใด เราสามารถปัดได้เลย อันนี้วิธีนี้สามารถทำได้คือกรณีที่2เฉดสีมันยังไม่แห้งเท่านั้นนะคะ แต่ถ้ามีสีใดสีหนึ่งแห้งไปแล้วนะคะ เราจะทำยังไงเรามาดู สีต่อไปนะคะ สีที่3 เราก็ระบายต่อเลยนะคะ ต่อลงไปเลย ไล่ ระบายลงมา สักประมาณ1นิ้วนะคะ ประมาณ1นิ้ว ทีนี้เราจะทำการเกลี่ยสีละ จะทำการไล่สีให้มันกลืนกันละ ทีนี้นะคะดูนะ ตรงนี้สีมันแห้งไปแล้วนะคะ สีที่2มันแห้งไปแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้พู่กันเนี่ยล้างนะคะ ล้างพู่กันให้สะอาด จากนั้นก็ซับไปที่กระดาษทิชชู่ให้พู่กันพอหมาดๆ เปียกพอหมาดๆนะคะ อย่าเปียกเยอะ จากนั้นก็นำไปเกลี่ยสีนะคะ เกลี่ยเพื่อเชื่อมสองสีให้เข้ากันนะคะ ปัดไปปัดซ้ายบ้างขวาบ้างนะคะ สะบัดพู่กันซ้ายบ้างขวาบ้าง แต่เราจะไม่กดน้ำหนักมือ ให้หนักนะคะ เราจะทำมือเบาๆให้รู้สึกว่าปลายพู่กันมันสัมผัสกระดาษนิดเดียวค่ะ ทำมือเบาๆนะคะ ปัดใช้แค่ปลายพู่กันในการเกลี่ย เราจะไม่กดน้ำหนักเยอะนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะใช้สีที่3นะคะ ระบายต่อลงมาอีกนิดนึง เพื่อทำให้สีที่3มันเปียกนะคะ จากนั้นก็ใช้สีที่4นะคะ ระบายต่อลงมาเลย เราต้องคอยเช็คสีตัวเองอยู่เรื่อยๆนะคะ ถ้ารู้สึกว่าสีมันข้นมันหนืดเกินไป แล้วก็ต้องแตะน้ำเข้ามาผสมนะคะ เมื่อเราระบายสีที่4เสร็จเรียบร้อยนะคะ ต่อไปจะเป็นการเชื่อมสีระหว่างสีที่3และสีที่4โดยที่เราจะใช้พู่กันนะคะ พู่กันอันเดิมยังไม่ล้างน้ำนะ เช็ดไปที่กระดาษทิชชู่ จากนั้นก็นำมา เกลี่ยนะคะ มาปัดเกลี่ยเพื่อให้สีที่3กับสีที่4มันกลืนเข้าหากัน เหมือนเดิมค่ะ ใช้น้ำหนักมือเบาๆนะคะ เอาไล่ขึ้นไป ตรงนี้การเกลี่ยเราจะไม่ได้ไล่ย้อนขึ้นไปจนถึงเฉดสีที่2นะคะ ไม่งั้นสีเข้มมันจะไปเปื้อนกับเฉดด้านบนที่เราได้ไล่น้ำหนักเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะคะต่อไปสีที่5นะคะ เราก็ระบายต่อลงมาเลย อาจจะมีการระบายทับ เฉดที่4สักเล็กน้อยนะคะ ต่อไปแล้วก็ซับไปที่กระดาษทิชชู่พอหมาดๆแล้วเราก็เกลี่ยนะคะ สีมันก็จะกลืนกันไปเลย วิธีนี้เราก็จะได้ไม่ต้องล้างพู่กันบ่อย แต่ถ้าสีมันแห้งไปแล้วก็ เหมือนก่อนหน้านี้ค่ะที่ครูได้บอกไป ก็คือเราจะต้องใช้พู่กันล้างน้ำก่อน แล้วก็ เช็ดให้มันหมาดๆก่อนที่จะไปเกลี่ยนะคะ ต่อไปสีสุดท้ายนะคะ สีสุดท้ายที่เราจะใช้ก็คือเป็นโทนสีแดงไปเลย เป็นสีแดงแบบแดงแบบแม่สีไปเลยนะคะ ป้ายลงไปเลย ระบายต่อลงไปให้เต็ม จากนั้นนะคะเราจะทำการ เบลนสีหรือว่าเกลี่ยสีนะคะ สีที่6กับสีที่5ให้มันกลืนกัน ตัวนี้สีที่5มันแห้งไปแล้วนะคะ จากนั้นเราก็เหมือนที่บอกไปนะคะ ใช้พู่กันล้างน้ำให้สะอาด จากนั้นก็ซับไปที่กระดาษทิชชู่พอหมาดแล้วก็นำมาป้าย นะคะ นำมาปัดปัดปัดให้มันกลืนกัน เมื่อเราปัดให้มันกลืนกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าที่ของเราต่อไปก็คือรอค่ะ รอให้สีมันแห้งก่อนนะคะ เราถึงจะทำการแกะกระดาษกาวนิโต้ เมื่อสีมันแห้งแล้วนะคะ เราก็ทำการดึงกระดาษกาวนิโต้ออกได้เลยนะคะ วิธีการดึงกระดาษกาวนิโต้เราจะดึงแนบไปกับกระดาษนะคะ ดึงแนบไปกับกระดาษ มันจะทำให้กระดาษเราไม่ขาด หากเราต้องการไล่น้ำหนักแบบหลายสี แล้วก็แค่ผสมสีที่เราต้องการ แล้วก็ใช้เทคนิคเดียวกันนี้ในการไล่น้ำหนักสีได้เลยค่ะ ก็เสร็จกันไปแล้วนะคะสำหรับการไล่น้ำหนักเทคนิคสีโปสเตอร์ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในการทำงานศิลปะนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คอมเมนต์พูดคุยเพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ